โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามนะครับ
ค่ะ
ทางโรงแรมบอกว่า
แว่
วันนี้เขาจะพาเราไปทำว่าวนะครั
นี่ วิววิววิว
บ แต่ก่อนจะไปทำว่าวนะ เดี๋ยวเรานั่งสำรวจเส้นทางก่อนนะครับหนึ่งรอบนะ
ได้
เราอยู่กับพี่อะไรครับเนี่ย
ครับ ผมมีชัยครับผม
พี่มีชัยบอกว่าเดี๋ยวจะพาทัวร์รอบเลยหนึ่งรอบใช่ไหมพี่
ครับผม
ครับผมจริง ๆ พี่ก็บอกว่าแนะนำให้เดิน แต่น่าจะโดนไปหลายหอบ <laughs> เออเพราะมันชัน
สองโลอ่ะ
พี่บอกเดี๋ยววันนี้จัดทัวร์แบบเต็มระบบให้เลยนะครับ
แบบ exclusive
ไปกัน
ใช
มีแค่เรา
เลย
่ exclusive เลยเหรอ ไม่ธรรมดานะฮะ
private
private ด้วย อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันนะ บอกเลยว่าที่นี่นะครับอยู่บนเขาจริงๆนะดูมองลงไปดิ
ใช่
ชันเลยนะครับ อ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ
มันพาตอนเด็ก
ว้าว
อากาศโล่งมากเลยนะ
อากาศดีมากนะครับ มาที่นี่ถือว่าได้มาพักผ่อน เฮ้ย มีดอกกุหลาบด้วยอะ
เอ้ยเสียดายผ่านวาเลนไทน์มาแล้วไม่งั้นหนูตัดมาให้แม่แล้ว
นะ <laughs> เฮ้ยอากาศดีนะแม่นะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ลมร้อนอะเป็นลมเย็น
อ่ะฮะ
ใช่ครับ เพราะอยู่บนภูเขาไงพี่ฟิล์ม
คืออากาศดีอืม
นี่อุ้ย
ห้ามมา นี่เลย เดี๋ยวเราจะไปทำว่าวกันนะครับ พี่ทำเสร็จแล้วไปเล่นที่ไหนอะว่าว
ลานฮอครับผม
อ๋อมีให้เล่นว่าวด้วย
ครับ
เดี๋ยวไปเล่นว่าวด้วยทำเสร็จอะ
ลานฮอ
ว้า
มาดูซิมันจะขึ้นไหมว่าวอ่ะ
ว
อ่า
เออ
สามารถวาดลายได้ไหมคะว่าว
เดี๋ยวไปดูกัน
เออว่าเขาให้ทำว่าวแบบไหน
ใช่ครับ
ก่อนวาดอะทำให้เป็นก่อนตอนนี้
<laughs>
มันจะมีทางลัดไปทางนี้ได้ครับ
อ๋อเดินลัดเขาไปใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
นี่แม่
แม่ขาไม่ดีแม่ปล่อยให้ลูกไปสองคน
ขาหนูก็ไม่ดีเหมือนกันช่วงนี้มีอะไรล้า
<laughs>
หนูอายุเยอะแล้วหนูไม่เอาละ
พออันเลย
แม่ พออ่างทั้งนั้นเลย นี่ที่พามาพักที่นี่นะครับ เพราะว่า
มีกิจกรรม
ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติ แล้วก็มีกิจกรรมให้พวกเราได้ทำกันนะครับ
เหมือนเรามาออกกำลังกายอ่ะอืม
ใช่ครับ
นั่งอยู่บนรถ
คือ อยู่กรุงเทพมันก็อยู่ตามห้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดมาที่นี่ยังได้ใช้ชีวิตแบบนี้บ้างนะแม่เนาะ
ใช่ดูมองไปดูมีแต่ภูเขาดังนั้นสูดอากาศบริสุทธิ์
ใช่ครับ
ครับผม
เดี๋ยวพอทำเสร็จพวกผมต้องมาตรงนี้เหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ โอเคเลย
จะดูว่าของใครขึ้นหรือไม่ขึ้น
ได้ครับ ไม่เป็นลมก่อนนะพี่นะ
ครับ
<laughs> เอาเอาแบบผูกท้ายรถแล้วให้รถวิ่งได้ไหมพี่
ครับ
<laughs> ไม่ได้พี่บอกไม่ได้ กิจกรรมบ่ายสามโมงของวันนี้นะครับ พี่เขาบอกว่า
มาทำว่าว
ทำว่าวนะครับ
อ๋อเขาน่าจะให้เราตกแต่งแล้วเปล่าเพราะว่ามันมาเป็นโครงแล้วฟิล์มเห็นน้องตัวข้างหลังอ่ะเอาของตกแต่งมาติดเนี่ยมาใส่สายเขาเนี่ย
ใช่หรือเปล่า
หางใช่ไหม
ใช่
วิ่ง
เฮ้ยฟิล์มเอาสีแดงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ของหนูสีน้ำเงิน
นี่ช่วงนี้ชอบสีแดงมันแบบแรงมากชอบ
เขามีเชือกให้ไหม
ไม่รู้เลยแต่รอถาม
นี่หรือเปล่า
อันนี้ปักกระเป้าไม่ใช่
พี่ๆเขา
อันนั้นทำหาง
ว่าวงูไม่ใช่ว่าวอะไรเอ่ย
อันนั้นจะหา ใช่
ใช่ค่ะต่อหางค่ะ
อย่าพึ่งนะ
เชือกมีแค่นี้ไงพ่อ
แล้ววันนี้นะคะเราจะตกแต่งว่าวของเรานะคะทางฝั่งนี้นะคะ ที่มีจุดขาวๆตรงนี้สองจุดนะคะ ให้น้องอ่ะเมื่อกี้พี่ได้แจกอุปกรณ์สำหรับตกแต่งไปแล้วนะคะ ที่เป็นกระดาษรูปหัวใจสี่เหลี่ยมต่างๆน้องๆสามารถเลือกแล้วก็เอามาตกแต่งให้สวยงามได้เลยนะคะ
มา มันจะอยู่ใช่ไหม
อยู่ครับ
อยู่ก็ติด ติด
เนี่ยค่ะ ติดได้สองแบบค่ะ มันจะมีเชือกให้ อันนี้ผูกก็ได้หรือว่าใช้กาวติดก็ได้ค่ะ
แบบนี้คือถูกต้องใช่ไหม
ถูกต้องค่ะถูกค่ะ
ครับผม พี่อันนี้เขาให้เชือกยาวขนาดไหนครับตอนไปเล่น
ค่ะ
ตอนไปเล่นให้เชือกไหมครับ
มีเชือกค่ะ เดี๋ยวจะมีแจกเชือกให้ค่ะ
ครับยาวไหมฮะ
ยาวค่ะ มันจะเป็นม้วนให้เลยค่ะ
สักสองกิโลได้ไหม
โอ้ยไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่เพราะว่าเนี่ยน้องฟิวทำเนี่ยเขาบอกว่าว่าวเขาจะขึ้นสูงมาก
สองกิโล
ใช
โอ่
มันจะสูงไปกาแล็กซี่ฟังเลยหนูก็เลยอยากรู้ว่ามันยาวแค่ไหน
้ โอ้โห
ขนาดนั้นเลย
ปล่อยเขาไปเถอะ
พอเล่นมาก็เล่นหน่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแป๊ก
แต่หนู หนูหนูต้องวิ่งนะลูกวิ่งว่าวอ่ะเคยเห็นเปล่า
ไม่วิ่ง
ตอนนี้นะเชือกของเราก็มาแล้วพี่ฟิ
เย้
ล์ม
ยาวมากและเยอะมากนี่คือไปได้ถึงกาแล็กซี่จริง
ใช่ ตอนปล่อยไปสนุกนะตอนว่าวขึ้นอ่ะแล้วตอนเก็บก็เหนื่อย
เก็บ กว่าจะม้วนได้
เอ้ย เฮ้ยฟิวตื่นเต้นน่ะ
ติดดาวด้วย feel เหมือนตากับแก้ม
อ่ะอีกอันหนึ่งลูกสองดาวมสอง ใช่ป่ะ
ใช่
มสองกี่ดาวฮะ
สามเอ้ยสอง
สองนี่บ่งบอกแล้วมสอง
ก็ไปติดเล่นซะแล้วโหของหนูนับไม่ถ้วนอ่ะหนูน่าจะมีประมาณเก้าเก้าดวงอ่ะ
อันโน้นอ่ะ สี่ดวงนะครับจริงๆต้องสามครึ่งเพราะว่าปีสามขึ้นปีสี่
ไม่เราจะตั้งแต่มหนึ่งถึงปีสามตอนแรกอะแต่ว่าสงสารเนี่ยมันเหลือน้อยไม่งั้นหนูเอาไปเก้าแล้ว
โอ้โห อื ม
เอาไปสี่ก่อน รอบหน้ามาเติม
อันนี้เป็นปาก
อะไรคะ
จริง
ติดเยอะไม่ขึ้นนะ
ไม่ขึ้นหนัก
ขึ้นขึ้น
หนักกาวที่แปะลงไปอะ
ใช่ครับเอาละเสร็จหรือยังคะน้องเฟล
อยากเล่นแล้วว่า
เสร็จแล้ว
ทำไมมองทางนี้จะวิ่งฝั่งนี้แล้วเหรอ
ตรงนี้ต้นไม้เยอะไม่ได้
ไม่ได้
นี่ไงพ่อดูออกไหม
มันไม่มีลม
ไหนเขาดูหน่อยค่ะ
นี่ อันนี้ลูกตา อันนี้แก้ม อันนี้ปาก
จินตนาการเหลือร้าย
หน้าเหมือนไอ้นี่เลย นักแสดงจีนเวลาทาแก้วแดงๆอะเหมือนอยู่นะ
นิ้วเหรอ
เออ
เคมา แล้วนี้ผูกไงเนี่ย
อ่ะมาพร้อม เดี๋ยวพ่อผูกให้โอเค
แล้ว
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นว่าวกันแล้วนะครับ
น่ารักจังเลย
อ่ะพี่เฟรมลองดูว่าเราจะขึ้นหรือเปล่า มานี่เดี๋ยวพ่อปล่อยให้ฟิล อ่ะพร้อมนะ ฟิลเตรียมวิ่งนะ หนึ่งสองสามไป ขึ้นแล้วปล่อยสายด้วย ฟิล <laughs> ดูดิขึ้นสูง อย่าหยุดนะฟิลถ้าหยุดว่าวตก <laughs> วิ่ง โอ้โหฟิวอ่ะ นี่เห็นไหมดูของน้องโอ้โห
จับให้ด้วย
น้องอย่างปออ่ะ
อะไรเนี่ยเราแพ้เด็กประถมแล้วเนี่ย
ดูน้องดิน้องเล่นหนูยังเก่งอ่ะหนึ่งสองสามไป อ้าวพอเออ <laughs> ลงแล้ว
ลมอ่ะ
ฟิลเดี๋ยวดูลมฟิลดูลมนั่นแหละปล่อยสาย นั่นแหละ อย่าหยุดนะอย่าหยุดนะวิ่งไปเรื่อยๆ นั่นแหละนั่นแหละ มันไม่มีลมไงมันเลยไม่ขึ้น ปล่อยสายปล่อยสาย ประมาณสี่สิบรอบลูก <laughs> เฮ้ยขึ้นผ่าหัวเลยอ่ะโอ้ วิ่งไปวิ่งไป อย่าหยุดอย่าหยุดดีแล้วดีแล้ว
ไม่ฟิลจะที่สองแล้ว
วิ่ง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  อย่าหยุดอย่าหยุด
อยู่นิ่งๆก็ได้แล้วทำอย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นก็ได้
ตกแล้วฟิว
ปล่อยมันตกไปเถอะ
เร็วฟิวเร็วเอาฟิล์มฟิล์มปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย
ขึ้นเปล่า มันไม่มีลมอ่ะเนาะ ไปแล้ว
ใช่
เป็นไงบ้าง
ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
กระตุกไว้กระตุกไว้
วิลมหมดแล้วอ่ะ
กระตุกไว้กระตุกไว้หูสายเป็นปมอ่ะมันจะตกแล้วอ่ะฟิล์ม
ใช่ทำไง
กระตุกกระตุกอย่าสาวดิม้วนม้วน ม้วนไว้ม้วนไว้มันตกท้องช้างม้วนไว้ ม้วนไว้ ม้วนไว้ม้วนไว้ม้วนไว้ ขึ้นละดินขึ้นละ
อ่ะอ่ะ
กระตุกไว้ นี่ว่าพี่ฟิล์มขึ้นแล้ว
เออไปต่อน้อง
เฮ้ยกระตุกไว้ปล่อยสายออกไป
เออลงมา
รีบปล่อยเลยรีบปล่อยเลย ปล่อยดึงปล่อยดึงเหมือนที่บอกอะ กระตุกไว้
เออ
ลมหมด <laughs> หมดปลอแล้วฟิล์ม โน่นไงว่าวเราอยู่ข้างบนนะครับ
ไป
เฮ้ยขึ้นสูงอยู่นะฟิล์ม
ใช่
ค่อยๆปล่อยสายไปด้วย
ไปโย
น้องฟิล์มไปไหนอะ
เอานุ่นยังไม่ขึ้นเลย เฮ้ย
ขึ้นเปล่า ปล่อยสายกระตุกทิ้งปล่อยสายนิดนึงปล่อยสายนิดนึง
แป๊บนึง
เมื่อไหร่ที่เขาขึ้นสูงแล้วอ่ะเขาจะติดลมบนมันจะไม่ตกแล้ว นั่นแหละ เฮ้ย
ได้
อ่ะปล่อยนิดนึงกระตุกแล้วปล่อยกระตุกแล้วปล่อย นี่น้องๆวิ่งกันเออเออเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วเกี่ยวเลยเออหลบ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 
โอ้ย
เฮ้ย นี่นะครับว่าวเล่นกันเต็มเลยนะครับตอนนี้
เอ้ยหนูหนูบินไปนู่นแล้ว
อ่ะปล่อยสายปล่อยสาย ขึ้นไหมว่าวตัวของพี่ฟิล์มนี่โอ้โหไปสูงริ้วแล้ว
ให้พี่เขาจับอยู่ ของหนูมันหมุนไปไหนไม่รู้อ่ะ
อ่ะโน่นโน่นเก็บสายก่อนแล้ว
เก็บก่อนเก็บ
ลมมาแล้ว เอาล่ะค่อยๆปล่อยฟิลนี่เลยนะครับว่าวน้องฟิลนะฮะ เอาล่ะปล่อย
ปล่อย
หนูว่าไม่ต้องวิ่งดูว่าวด้วยอยู่ไหน
หนูมองไม่เห็นหนูจะตกแล้วเนี่ย
ดึงสายไว้ดึงสายไว้ฟิลสู้ๆพี่ฟิล์ม
พ่อ
กระตุกกระตุกเก็บสายเดี๋ยวม้วนสายเลยม้วนเร็วๆ ม้วนเร็วๆม้วนเร็วๆอ่ะม้วน
ลมอ่ะมันลมไม่มี เราต้องไปไล่ตรงนู้นใหม่
อ้าวอ้าวอ้าวกระตุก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 
ขึ้นแล้วแหละ เราต้องมีจังหวะในการขึ้น
กระตุกแล้วปล่อยเลยอ่ะแล้วกระตุกแล้วปล่อยกระตุกให้มันขึ้นขึ้นยาง
ขึ้นแล้ว
ยืนกับที่ไม่ต้องถอยกระตุกตึงๆตึงๆก่อนตึงๆเห็นไหมว่าวเขาจะพุ่งขึ้นไปข้างบนเห็นเปล่า
ล้อหนูไม่เห็น
แม่เอาหมวกมาให้แล้ว อ่านั่นแหละกระตุกแล้วค่อยๆปล่อย ได้แล้วนี่นะครับ กระตุกแล้วปล่อยกระตุกแล้วปล่อยอย่าเพิ่งปล่อยเร็ว แม่น้ำหน่อย
พันคอน้อง
ฮึบ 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 ฮึบ
ม้วนก่อนม้วนก่อนถ้าว่าวตกอ่ะเออนั่นแหละ กระตุกไว้กระตุกไว้ โอ้โหเล่นไม่หยุดไม่หย่อนเลยพี่ฟิล์ม
จริง
เป็นไงเล่นว่าวสนุกเปล่า
สนุกนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มายัง
มาแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเก่งว่ะ
เออมา
ลืมร้อนเลยใช่สนุกใช่ป่ะ
อุ้ยจะตกอีกแล้วจะไป
เก็บเชือกก่อนลมไม่มา
เป็นไงบ้างแม่
แม่ดึงมันมากเลยหนูก็เก็บเชือกปล่อยเชือกนะ
ไหนขอดูหน่อยแม่
ก็ลมมันยังไม่มาเดินเดิน
ต้องเรียกลมเนี่ยวู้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 ก็ต้องเรียกงี้เดี๋ยวลมก็มา เออ
เราเป็นคน
จะตกแล้ว
แม่เดินแล้วหนูเก็บไง
อยากให้ฟิลเหนื่อยมาก
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของทางโรงแรมนะแม่นะ
อ่า
ถือว่าดีมากเลยนะครับ ให้เด็กได้ออกกำลังกายได้มีกิจกรรมร่วมกันนะครับก็ถือว่าดีนะนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคนะงั้นเดี๋ยวพวกเราขอตัวเล่นว่าวก่อนนะ
อ่ะลงมาลงมาปล่อยปล่อยปล่อย
เอาเอารีบปล่อยรีบปล่อยเอายังไม่ได้หยุดเฮ้ยฟิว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 
เออ
อ้าวพี่ฟิล์มเป็นไง
คือแม่ชักแบบบ่อยมากดู
เดี๋ยวดิแต่สายไม่ปล่อยนะ
เออ
ก็ลมมันไม่มี
จะล่วงแหละไม่ล่วงแหละแล้วล่ะ
นี่อยากนำเสนอฝั่งนี้มั่งพี่ฟิล์ม
โอ้
ดูของพ่อเห็นเปล่า
มัน ไม่เห็นแล้วอ่ะมันอยู่ไกลมากเป็นแดงๆจุดๆตรงนู้นเลยอ่ะ
โน่นน่ะแนวเขาเลย ก็ยังปล่อยสายจนจะหมดแล้วนะ
แต่ว่ามันก็ยังอยู่ตรงนั้นอ่ะ
มันขึ้นนะอ่าดูแม่ดูแม่แม่เขาปล่อยแล้ว
ใช่
อ่า เออ
นี่
เขาสนุกเขา
คิดว่าอยู่ในนี่แพนดอร่าในเรื่องอวตาร ดูร้องสิ
เฮ้ยจริงๆนะวิธีการเรียกลมอ่ะสมัยตอนพ่ออยู่บ้านนะเนี่ยอันนี้พูดให้ฟังนะ
อ่ะฮะ
แบบเวลาเล่นว่าวใช่ไหมเมื่อก่อนนะเขาต้องร้องไงรู้ว่าถ้าไม่มีลมอ่ะวู้ วู้
เหมือนชาวนาวีอ่ะ
นาวีเรียกลมยังไงนะฟิว
มาแล้วแล้ว
มัวแล้ว
เฮ้ยแต่ลมมาสังเกตนะตอนที่เราไม่เรียกอ่ะมันจะเงียบ
อ่ะฮะ
อืมแต่พอ
ตอนนี้แม่หมดแรงแล้วไปละ
อ้าว
อุ้ยเดี๋ยวดิแม่เนี่ยดูนี่ก่อน
ฟิลยืนอยู่เป็นเพื่อนพอแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปกับแม่
โห
เดี๋ยวหนูอยู่เป็นเพื่อนแม่ดีกว่า
อ้าวเขาไปหมดแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปลมๆก่อนโอ้โห
<laughs> ได้
นี่จากเชือกเต็มป่องเหลือแค่เนี้ย
ก็เหลือน้อยแล้วนะอุ้ยมันลอยไปนู่นแล้วจะซูมไงให้เห็นนะ
แล้วดูว่าวเราพี่ฟิ ล์ม ไม่เห็นหรอกมันไกลมากดูแค่เชือกในกระป๋องจะหมดแล้วอ่ะ
เออ ใช่ใช้ตามองยังมองยากเลย
ใช่อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเก็บว่าวแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวมาตามดูว่าเราทำอะไรกันต่อในวันนี้นะครับ
ได้ครับ